สวัสดีแฟนๆ Garage Life Thailand ครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับระบบอาคารจอดรถอัตโนมัติ ที่ดำเนินการออกแบบก่อสร้างและติดตั้งโดยฝีมือของคนไทย ส่วนจะเป็นอย่างไรมีตรงไหนที่น่าสนใจกันบ้าง มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับแฟนๆ Garage Life ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณวิศรัตน์เอี่ยมประชานะฮะซึ่งก็เป็น Managing Director ให้กับ G-PARK แห่งนี้ หรือว่าพี่แหลมฮะสวัสดีครับพี่แหลมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เรามาหากันในการทำคอนเทนต์ลงในนิตยสาร
สวัสดีผู้ชมครับ ครับ
Garage Life Thailand ที่วางแผงไปแล้วใครยังไม่ดูไม่เห็นนะฮะไปหาดูนะครับ
ครับ
หรือว่าสั่งซื้อเราได้นะ <laughs> แต่วันนี้ครับพี่แหลมเราเข้ามาสัมผัสกับ
ครับ
ระบบจอดรถอัตโนมัติตัวนี้ กันแบบ
Tower Parking
เจาะประเด็นกันไปเลย เพราะว่าที่
ครับ
G-PARK เนี่ยผมมองว่า มีรายละเอียดหลายอย่างที่ทำให้หลายคนเนี่ยเขาอยากจะรู้ เพราะนั้นก็เลยอยากจะให้พี่แหลมช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่
ครับ ครับ
G-PARK เนี่ยมีทำระบบจอดรถอัตโนมัติแบบนี้ในลักษณะรูปแบบไหนบ้างครับ
ครับ ครับ วงการที่จอดรถอัตโนมัติเนี่ยมันมี 10 ระบบ
ครับ โอ้
นะครับ 10 ระบบ แต่ 10 ระบบเนี่ยเราใช้กันจริงๆในบ้านเราเนี่ยสัก
อือฮึ
4 ระบบพอ
ฮะ
ระบบแรกเลยคือตัว tower เนี่ยครับ
ครับ
ตัวนี้คือ
แบบด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็น tower
tower นี่คือที่แคบแล้วก็มีอยู่แค่ประมาณสัก7คูณ 7แค่นั้นเองนะครับมี7คูณ7เท่านั้นเอง
ฮะ อืม
จะขึ้นสูงเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าขึ้นสูงเกินไปก็แพง ถ้าเตี้ยมากก็แพง
อืม อืม
กลางๆจะถูก
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่ากลางๆของผมก็คือว่าจะต้องจอดประมาณสัก 30 คัน
อืม
30-40 คันนี่ถือเป็นกลางๆถ้าเรามีความจำเป็นต้องจอดรถประมาณนั้นนะครับก็ใช้
ครับ ฮะ อืม
tower อย่างตัวนี้เป็นตัว demo ของเรา
ครับ
เราใช้ความสูงจำกัดที่ 23 เมตร เนื่องจากว่า setback คือมันจะมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อ๋อใช่ในการความสูงของตึกด้วยอะไรพวกนี้
กับบ้านเรา ใช่ถ้าเกิดเราต้องการความสูงมากๆเนี่ยเราถอยร่นออกมา 6 เมตรเนี่ยเราขึ้นเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
ไม่มีข้อจำกัดเรื่องความสูง
ครับอือฮึ
tower ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่าเหมาะสำหรับพื้นที่ที่แคบจริงๆ
อืม
เข้าไปแล้วก็ลงมาปุ๊บกลับรถให้ออกไปเลย
อ๋อ
นะครับอย่างนี้นะครับนี่คือ tower อีกตัวหนึ่งที่เราใช้กันอยู่ประจำก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเรียกว่า multi floor parking
ครับ
multi floor parking เนี่ยเป็นตัวที่ มีลิฟต์
อืม
แล้วก็แจกไปในแนวระดับ
อ๋ออาจ
แจกไปในแนวระดับ
จะนึกภาพไม่ออกคืออย่างงี้เวลาที่รถเข้ามาจอดปุ๊บเนี่ยอย่างด้านหลังนี่เองเขาจะขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เลื่อนไปหาที่จอดให้แล้วแต่อันนี้คือขึ้นมาแล้วก็จะมีสลับใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ ลงไปในใต้ดินหรือจะขึ้นข้างบนก็สุดแล้วแต่ว่ายาว
อืม ครับ
ออกไปทางแนวระดับ คือขึ้นลงด้วยลิฟต์
อืม ครับ
แล้วก็แจกไปในแนวระดับ
อา
ระดับก็จะมีการจอดซ้อนคันมีแจกไปทางด้าน
อืม
ซ้ายด้านขวายังไงก็ได้
ครับอา
เราเรียกว่า multi floor type
อืม
พวกนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในอาคาร
แบบที่3 อะครับ
ครับแบบที่ 3 เราเรียกว่า
ครับ
puzzle type puzzle นี่คือเหมือนกับเล่นเล่นรูบิกอะเป็น puzzle คือเลื่อนปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ puzzle เนี่ยคือเครื่องจักรที่กึ่งอัตโนมัติ
อืม
เราไม่เรียก full automatic แบบ 2 รุ่นแรก
ครับ อืม
กึ่งอัตโนมัติก็คือหมายความว่าเราจอดรถตรงนี้เราต้องเดินมาหามันตรงนี้
อ๋อ
เราไม่สามารถที่จะอย่างเงี้ยเราจอดรถเรามายืนที่นี่
ครับอา อันนี้เรายืนรอ
ใช่หรือ multi-floor ใช่มันก็ไปไหนก็ไปแล้วก็กลับมาไปรอที่นี่แต่ถ้าจอดรถ
แล้วเขาลงมา อา ครับ
multi-floor เนี่ยเราไอตัว parcel เนี่ยเราต้องเดินไปหามัน
Puzzle
อย่างเช่นที่ศาลอาญา
อืม ครับ
360 คัน
โอ้
360 คันจะสูงแค่ 6-7 ชั้นเท่านั้น
ครับ
สูงกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นสลิงนะครับใช้งานของระบบนี้ก็จะเป็นอะไรที่
อือฮึๆๆ
กว้างนะครับแล้วก็ถูกสตางค์หน่อย
อื
พวกนี้จะค่อนข้างราคาสูง
ม
tower นี่สูงสุด
เพราะมันเป็นอัตโนมัติหมดเลยอา
อัตโนมัติหมดเลย full automatic multi-floor ก็ถูกอันดับ 2ถูกอันดับ
ครับ
3 คือ parcel
อืม
parcel คือมันมีตั้งแต่ 2 คัน 3 คัน ยันเป็นร้อยเป็นพันคันได้เลย
ครับ ถ้างั้นแบบที่4ถูกสุดแน่นอน
ใช่คือที่บ้าน ยกขึ้นยกลงแค่นี้
อ๋อ
เราเรียก stack parking
อ๋ อ Stack เหรอครับอ๋อครับ
stack parking ขายดีที่สุด
โอ้ถ้างั้น พอมาพูดถึงเรื่องเป็นแนว Stack แบบนี้แล้วเนี่ยถ้างั้นก็เท่ากับว่าทางของ G-PARK เนี่ยก็ต้องมีเป็นฝ่ายสำหรับออกแบบในการทำตลาดด้วยสิครับใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เมื่อวันนี้เรามีสถาปนิก
อะฮะ ครับ
ชื่อ H2O
อ๋อ
เราตั้งขึ้นมาเพื่อ support งานของ G-Park โดยเฉพาะ
อือฮึๆ ครับมาที่ G-PARK ได้เลยรับรองว่าสบายมากเพราะมีคนคิดให้คนออกแบบได้นะฮะ
ครับ ครบครบ ใช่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 
แล้วเดี๋ยวจัดสรรเรื่องงบประมาณสบายมากๆเลยนะฮะเอาว่าอย่างนี้ดีกว่าครับเราอยากไปเห็นแล้วล่ะครับว่าไอ้ตัว
ครับใช่
tower ที่เห็นด้านหลังเนี่ยมันทำงานยังไงเดี๋ยวผมต้องฝากรบกวนให้ทางพี่แหลมช่วยพาไปดูนะครับอธิบายให้ดูว่าระบบแบบนี้มันทำงานกันยังไงจะได้เข้าใจกันอย่างมากขึ้นนะฮะ
ครับ ได้เลยครับยินดีครับ ยินดีครับ ได้ครับยินดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับว่าไอ้เจ้า tower ด้านหลังเนี่ยมันทำงานเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอ้พี่แหลมครับดีไซน์เขาดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะโอ้เท่าที่ผมรู้มา
เครื่องจักรญี่ปุ่นดีที่สุดแล้วครับ
มีทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนทั้งเกาหลีทั้งเยอรมันอันนี้ของญี่ปุ่นนะ
ครับ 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 ญี่ปุ่นครับ
อ๋อทีนี้ผมฝากพี่แหลมอธิบายหน่อยสิครับว่าที่นี่เขาทำงานกันยังไงเพราะว่าเห็นมีตรงนี้ประตูเป็นลิฟต์เปิดอยู่แล้วแต่ว่าระบบพวกนี้คือมันก็ต้องมีคีย์การ์ดมีอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับใช่ ใช่ครับเราเลือกใช้ระบบการ์ดครับ
ครับ
คือการ์ดนี่จะเป็นการ์ดที่ถูก fix มาแล้วว่าเราจอดรถอะไรบ้างนั้น
อ๋อ
แฟนๆที่อยู่ที่นี่พนักงานที่อยู่ที่นี่หรือรถผมเองก็จะมีการ์ด
ก็ต้อง บอกว่าเขาใช้รถแบบไหนอ๋อ
ใช่อย่างนี้ผมก็จะบอกเลยว่าอันนี้คือออดี้นะ
ครับ
นะครับแล้ว
ถ้าเป็นรถ SUV ก็จะมีแบ่งเอาไว้อีก
ใช่ ใช่ครับแล้วถ้าเกิดเป็นรถที่ลูกค้าเข้ามาเราก็จะมีการ์ด
อืม
standby ไว้ให้
อ๋อครับ
นะครับก็คือจะเอาการ์ดเนี่ยมา control ตัวนี้
อ่า
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ ในนี้จะจอดได้ทั้งหมด18คัน
โอ้
18คัน
ครับ
18คันก็จะบอกไว้ให้ว่าข้างบนเนี้ยซีดาน
อ๋อใช่ใช่
ซีดานกี่คันอย่างตอนเนี้ยว่างอยู่3นะใช้งานอยู่ 3ครับ
ครับ อืม
Middle SUV นะครับ
อันนี้มี
จอดอยู่
จอดอยู่5คันว่างอีก1 ช่องอ่า
5 ว่างอีก 1ครับ ถ้า SUV ตัวใหญ่เลยเนี่ยยังว่างอีก3นะ
อ่า
จอดอยู่แล้ว 3 ครับ
ครับอ๋อ ละเอียดดีมาก
นั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกเรานะครับแล้วการควบคุมก็ใช้การ์ดสั่งงานเลย
อืม ครับ
อย่างเช่นถ้าเราจะเรียกรถลงมาเราก็ทาบการ์ดเลยนะครับ
ฮะ อ๋อ
แล้วรถมันก็จะลงมา
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองทาบการ์ดเลยดีกว่าฮะ
รับให้เรา ได้ครับนะครับ ก็
อ๋อแค่นี้เองไม่ต้องไปเปิดอะไรด้วยแค่แปะเฉยๆอ๋อแล้วเขาก็จะมีเป็นตัวเลข
สวิตช์แค่นี้ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ มันก็จะคำนวณเวลาให้ใช่ครับ
มาให้
เขาจะบอกให้ว่าตอนนี้รอนานแค่ไหน
ครับ
นะครับ
ผมอยากเห็นแล้วว่าพี่แหลมเนี่ยใช้รถอะไร
ครับ
<laughs> มาแล้วว้า
ครับ ครับ
ว เอาละโอ้ข้างในนี่ดูเรียบง่ายเลยนะพี่แหลมมาทางนี้
ครับ
ดีกว่าพี่แหลมครับผมอยากให้อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่า
ตรงนี้เป็น
มันเหมือนพื้นตรงนี้นะมันเรียบมากเลยอันนี้คือเห็นเขาเขียนว่าเป็น
เรียบ ครับใช่คือ นี่คือวิธีการของญี่ปุ่นใช่ครับเป็นซูเปอร์คาร์
ซูเปอร์คาร์ด้วย ฮะ
ถาดเบอร์ 3R02
ครับ
นะครับ ShinMaywa G-Park ก็คือเป็นความร่วมมือของเราที่เราทำ tower นี้ขึ้นมาเพื่อรถทุกคัน
อ๋อ
นั้นจะมี ให้บริการได้ทั้งหมดเลยทั้งซูเปอร์คาร์ทั้งซีดาน
ถ้างั้น
SUV ตัวเล็ก SUV ตัวใหญ่รถไฟฟ้า
plate ต่างๆพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามประเภทของรถด้วยอ๋อฮะ
จะไม่เหมือนกัน จะเปลี่ยนไป ถูกต้องถูกต้อง พาเลตตัวนี้เป็นพาเลตสำหรับซูเปอร์คาร์
ครับ
สังเกตว่ามันจะเรียบ Lamborghini เฟอร์รารี่อะไรพอชที่
ได้หมด อ๋อ
เตี้ยๆนะครับเป็นซูเปอร์คาร์
แล้วจะสังเกตเห็นว่าที่พื้นเนี่ยมันจะไม่มีรูมีร่องเลยเรียบไปเลยนะฮะ
เรียบ ไม่มีรูไม่มีร่องเลยครับใช่ครับ
ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะสำหรับสาวๆที่แบบ
ใช่ครับ รองเท้าส้นสูงนะครับหรือคนที่นั่งวีลแชร์นะครับ
รองเท้าสูง ครับผมสังเกตเห็นหลายอย่างในนี้มีระบบเซ็นเซอร์นะฮะต่างๆพวกนี้ตามเสาพวกนี้ด้วยแล้วเมื่อกี้ตอนเราเข้ามามันก็จะมีเป็นเสียงสัญญาณเตือนอะไรต่างๆด้วยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้พวกนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์อะไรทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ นี่เราดีเสียงไว้ใช่ครับ เซ็นเซอร์เรื่องประมวลผลของการทำงานในห้องรับรถเนี่ยนะครับในระบบของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม ครับ
จะมีมากกว่าทุกยี่ห้อเลย
อ๋อเหรอฮะ
ในบ้านเราที่เคยเห็นกันไม่ว่าจะเป็นของจีนของเกาหลีนะครับถ้าเป็นญี่ปุ่นด้วยกัน
ครับ อืม
ShinMaywa ก็ถือว่าเยอะที่สุดเลยชินเมวะเป็นเครื่องจักรจอดรถทอง
อืม
tower นะครับเบอร์หนึ่งในญี่ปุ่น
ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นั้นใช่ครับถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็น ShinMaywa แล้วเนี่ย
มั่นใจได้เลย
มั่นใจได้เลยเซ็นเซอร์ทั้งหมดที่เราเห็นในนี้จะมีทั้งหมดประมาณ
อื ม
35 จุด
35จุดเหรอฮะ
35 จุดนะครับ โดยเฉพาะตัวแพงที่สุดคือตัวนี้นะครับตัวนี้คือเป็นตัวม่าน
โอ้โห ครับ
3 มิติเลย
ฮะ
นะครับ ในการตรวจเช็คสิ่งมีชีวิต การเคลื่อนไหวและรวมทั้งขนาด dimension ของรถ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ คือจริงๆแล้วเวลาที่จอดรถอย่างเงี้ยคนเนี่ยจะต้องอยู่ในรถไม่ได้อยู่แล้วไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะจับรู้ว่ามีคนอยู่ข้างในอ๋อ
ครับใช่ จะ detect ว่าใช่แล้วมีความร้อนอยู่ไหม มีการเคลื่อนไหวอยู่ไหม
ครับ อ่าฮะ
นะครับ อันนี้ก็จะเช็คแล้วก็สแกน dimension ของรถอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
รถเราเนี่ยมีขนาดที่บางทีอาจจะกว้าง
ครับ
อาจจะยาวหรือจะสูงจะอะไรเนี่ยตัวนี้จะเป็นสแกน
อือฮึ
3 มิตินะครับเพื่อจะบอกว่ารถคันนี้ถูกต้องแล้วตามที่
อืม ครับ
กำหนดไว้
tower ตัวนี้ก็จะมีจอดทั้งซ้ายแล้วก็ขวา
ครับใช่
รถก็จะพอจอดแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะหมุนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หมุนแล้วก็ยกขึ้น
เหตุผลที่เราต้อง หมุนตรงนี้เพราะอะไรเพราะเรามีอาคาร2อาคารอยู่เราต้องการให้
ครับ
tower นี้ออกมาทรงยาวนิดหนึ่ง
อ๋อเป็นเรื่องของงานดีไซน์ครับ
แล้วเป็นเรื่องของงานดีไซน์จริงๆเราเข้าไปแล้วเราก็แจกขึ้นไปแล้วก็แจกซ้ายขวาไม่หมุนก่อนก็ได้
ก็ได้ อ๋อครับ
ก็แล้วแต่ อันนี้แต่เราดีไซน์ตรงนี้เพราะว่าเรามีข้อจำกัดว่าอาคาร2อาคารนี้ถูกขนาบข้างไว้เราก็เลยให้
อืม
tower ตัวนี้ออกทางแนวยาวนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เลยบิด90องศาแล้วค่อยขึ้นไป
อ๋อ ครับ
แล้วค่อยแจกซ้ายขวาก็จะมีถาดสำรองซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้ดึงได้เลย
อืม ก็อยู่ที่ว่า ใครอยากได้แบบไหนดีไซน์ยังไงออกแบบแบบไหน
ใช่ ครับ ครับ
มีตึกออฟฟิศไว้ยังไง
ครับ
มาคุยกับ G-Park ได้เลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะสามารถออกแบบให้ได้เลย ง่ายที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ แล้วสมัยใหม่นี่เราต้องอย่าลืมว่ารถไฟฟ้า
ครับ
tower นี้มีรถไฟฟ้า
อืม
ชาร์จ EV ได้
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ <laughs> ใช่
ว้าว
รถไฟฟ้าชาร์จที่นี่ได้นั่นคุณจอดรถที่นี่คุณก็ชาร์จไฟไปด้วย
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีพาเลทสำหรับ EV โดยเฉพาะ
โอ้
ครับเพราะฉะนั้น
โอ้
ใน tower นี้ก็ถือว่าครบนะครับทั้งเรื่องการดีไซน์ที่ป้องกันแผ่นดินไหวการดีไซน์เพื่อหนีน้ำท่วมนะครับเรามีเซ็นเซอร์ข้างล่างนะครับพอมีน้ำท่วมมานี่ <coughs> ทุกอย่างจะยกขึ้นหมดนะครับ
อือหือ ครับ อืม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  อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ครับ
โอ้อันนี้เป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมีระบบแบบนี้ด้วยนะ
ญี่ปุ่นคิดให้ขนาดนั้น ใช่สึนามิญี่ปุ่นก็มีระบบนี้ให้และในขณะที่เครื่องจักรกำลังทำงานลงเนี่ยมันลงด้วย
อ๋อ
gravity เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าก็ใช้น้อยเราก็
อืมอืม
ปั่นไฟเก็บไว้นะเหมือนรถเหมือน tower hybrid นะเนี่ย
ครับ
ครับ
โอ้โห มันสนุกมากๆเลยฮะเอาละฮะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
โอ้วันนี้ได้ ข้อมูลเพียบเลยฮะพี่แหลมฮะแล้วก็เนี่ยผมเห็นตึกอาคารจอดรถอัตโนมัติเนี่ยแล้วก็เห็นออฟฟิศด้วยคือแบบทุกอย่างออกแบบแบบโหลงตัวมากดูแบบมินิมอลดูแบบเรียบๆง่ายๆแต่ว่า
ครับ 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 ครับ
ได้ผลเต็มที่เลยนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่แบบ
ครับ ครับผม
เปิดออฟฟิศมาให้เราได้รู้จักกับระบบ ที่จอดรถอัตโนมัติแบบนี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
ผมให้พี่แหลมฝากเอาไว้กับแฟนๆของ
ยินดีครับ
Garage Life ทีครับว่าที่ G-Park แห่งนี้ถ้าใครอยากจะติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยช่องทางการสื่อสารไงบ้างครับ
ครับ ครับคือโดยปกติแล้วสมัยใหม่นี่เราก็จะมีหลายช่องทางอยู่แล้วทั้ง Facebook ก็มีครับกดคำว่า
Facebook เอ่ยอะไรเอ่ย ครับ
G-Park นะครับก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้หมดเลย
ครับ ค้นหาจากคำว่า G Park นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
PARK ที่แบบที่จอดรถอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ G-Park อย่างเดียวครับก็ยินดีให้บริการครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับผู้ชายที่อยากซื้อที่จอดรถนะครับ
ครับ
ผู้หญิงขายที่นี่ ครับครับยินดีมากครับ
อันตรายกับชีวิตมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็เป็นว่านะครับสำหรับถ้าต้องการที่จอดรถอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนรูปแบบใดๆให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเองนะครับจะเป็นลงใต้ดินหรือทำเป็นอาคารแบบนี้เนี่ยดูการใช้งานว่าอยากได้แบบไหนแล้วก็มาปรึกษาทาง G-Park ได้เพราะเขามีทีมวิศวกรมีทีมออกแบบที่จะออกแบบการใช้งานได้อย่างเหมาะสมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่แหลมมากครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
แล้วก็ฝากไว้ครับแฟนๆ Garage Life Thailand นะฮะฝากกดติดตามนะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วมาติดตามกันนะครับว่าในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอะไรดีๆกันบ้างแต่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ